สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุสุคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 31 เดือนตุลาคมพ.ศ. 2564 ครับผม วันนี้ผมก็เพื่อพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งควายแม่ลูกแล้วครับผม แม่ลูก ลูกแม่พร้อมครับนี่นะครับตัวลูกเป็น ควายไทยๆเฮาเนาะครับเนาะ นั่นนะครับตัวลูกเป็น ลูกแม่ของแท้นะครับเด้อ ก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือตัวแม่เพิ่นสมไว้เนาะครับเนาะแม่นี่ เพิ่นครับบรรทายเพิ่นใหญ่ดีผายดี ความสูงก็อยู่ที่ไล่ๆ130นี่แหละครับผม แต่130เนาะครับเนาะยังสิใหญ่ยังสิยาวกว่านี้อีกหลายครับผมนี่แหละครับมาคู่กันนะครับผม ควายแม่ลูกลูกแม่คมนี่ นั่นแหละครับ ถูก ลูกเพิ่น ดึงนมจากผอมแน่เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่งสมได้เยอะเดือนแล้วก็ครับนี่
สมมัน2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ นี่ก็มีสิทธิ์ซื้อ2ได้3นะครับนี่ มีสิทธิ์ไปพุ่นนะครับประมาณ 90% เนาะ
โค้มตัวไป
คมโตไปเนาะครับเนาะ
เฮ็ดงาน
พุ่นครับสำหรับแฟนเพจแฟนครับ อยากกินน่องเนาะครับเนาะอยากกินน่องควายเนาะครับเนาะ ก็จังทักมาโทรมา
สม21ไว้
ราคาเปิดไว้กับบ่หลายปานใดนะครับเด้อ ควายแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะซื้อ2ได้3ครับ นี่นะครับ ควายแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ เน้นมาบ่แยกแม่บ่แยกลูกนะครับเด้อ อยากให้เพิ่นไปนำกันเนาะครับเนาะ ก็มีอ่องคอดีอยู่ครับผม ตัวแม่เพิ่นก็สิมีเอ็น สายเลือดเมื่อดีแน่อยู่นะครับย่างขี่ไร่ก็ต้องเป็นสายเลือดกลมเนาะครับเนาะคันเอิก เป็นแนวนี่
คุยก็ได้แค่สอง มันหล่อครับว่ะ
ลูกแรกเนาะครับเนาะ เพิ่งได้ลูกแรกเด้อครับเด้อ แขวว่าท่านได้ซ้ำบ่
ได้สองนี่
เพิ่งได้แขว2เล่มนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับ หัวควายได้แขว2เล่มนี่หมายความว่าจังไดเนาะจังโทรหาฮั้วเฉ่าเย่าเด้อครับเด้อ โทรถามส่วนตัวก็ได้ครับผมแต่ว่าเชื่อว่าแฟนเพจแฟนคลับหลายๆคนก็สิฮู้อยู่เนาะครับเนาะ หัวได้แขว2แขว4หรือว่าแขวเต็มสิเป็นจังไดก็สิพอฮู้อยู่เนาะครับเนาะสำหรับแฟนเพจแฟนคลับที่ เลี้ยงควายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าคนบ่ฮู้ก็สิละก็สิพอมีอยู่ครับผม
ลูกงานใดครับ
โอ้ตัวลูกเป็นบรรทายใหญ่ดีนะครับเด้อ ควายแม่นี่ทรงลูกดีอยู่เนาะครับเนาะ บรรทายใหญ่เป็นใหญ่ครับตัวลูกเพิ่น ควายกับสีนี่แหละครับผม แต่ว่าขนเพิ่นออกสีดอกเล้าเนาะครับเนาะควายแม่นี่ แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ตัวลูกเพิ่นนี่ ออกสีไหมเลยครับ ควายกับทุกตัวกับสีแนวนี้แหละครับผมถ้าแม่เพิ่นออกสีดอกเล้าตัวลูกเพิ่นก็ สีไหมดอกครับทุกตัวเนาะครับเนาะ คันบ่ทุกตัวก็เกือบทุกตัวไปซั่นนะครับ นะครับลำตัวเพิ่นก็ได้ สำหรับ คลิป ก้อนๆนี่ก็เป็นควายแม่ลูก แม่สาวผสมไปเนาะครับเนาะแต่ว่าแม่นี่ก็ แม่ลูกลูกแม่แถมผสมมาอีกครับผม ซื้อสองมีสิทธิ์ได้3 95% ขึ้นไปพุ่นแล้วครับผม นั่นแหละครับมาหากันละบาด นี่นะครับแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ครับควายคมนี่ก็แฟนเพจแฟนคลับก็ติดต่อกับเจ้าของเพิ่นเลยเด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับอย่างเมาไปเบิดทุกตัวก็ได้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับรวมเบิดเลยจึงโทรหาเพิ่น คมนี่ก็เปิดไว้แม่ลูกลูกแม่นี่ก็เปิดไว้76นะครับเด้อ 76,000ต่อรองได้คือเก่าครับผมสำหรับแฟนเพจแฟนคลับคืออยากต่อนะครับเนาะ ห้วย ถึงแม่ท้องพร้อมคือขายถือแท้ก็ต่อขึ้นเอาเด้อครับเด้อคันว่าถือก็ได้ คันว่าคือแพงคักแท้ต่อจังน้อยได้บ่ได้คือเก่าครับ ต่อขึ้นต่อลงได้เบิดครับ นี่ก็คือความเชื่อจากฮั้วเฉาเย่าเด้อครับเด้อ จังไอเอาเบอร์โทรกับโทรสั่ง โทรต่อรองกับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับเนาะ ครับ ครับผมฝากเบอร์โทรอีกเทื่อนึงนะครับ
084
084
879
879
9321
9321ครับผมจังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ สำหรับคลิปควายๆแม่นี่มื้อนี้ก็นี่แหละครับผมมี2คลิปนะครับเด้อ แม่ลูกแล้วก็แม่ท้อง แล้วก็ผู้บ่าวซ้ำน้อยมีอ่องคอ3อ่องนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหาควายเขียวไปคุ้มฝูงก็ได้ ได้กันครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ